จะทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ อันนี้เอาหนังออกนะคะ ขอเน้นเลยนะคะ เอาหนังออกก็ใส่น้ำปลาไปนิดนึง แค่เริ่มทอดก็หอมสุดๆแล้วค่ะเนี่ย หอมน้ำปลาฟุ้งขึ้นมาเลย โอ้หิวข้าวหิวข้าว เราก็ทอดไฟเบาๆไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ปาริดาเอาเนื้อหมูมาเพิ่มนะ <laughs> สามชั้นมันมีน้อยอะ <laughs> กลัวไม่อิ่ม <laughs> ว้าว น่ากินสุดๆเลย หอมด้วยพี่น้องเอ้ย เราก็ต้องคนน่ะเนาะ คนเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันไหม้ติดกระทะได้นั่น เออ ถ้าไม่คนอ่ะ เออนะต้องระมัดระวัง แต่มันไม่กระเด็นนะ มันทำง่ายนะพี่น้อง ทำง่ายนะ เพราะว่าเราเอาหนังออกแล้วจ้ะ อืม นะ อ้าว บางมื้อเราก็ต้องการความอร่อยระดับเทพบ้างใช่ไหม เออ ให้รีบตักออกตอนที่มันร้อนๆน้ำมันเดือดๆอยู่นี่แหละพี่น้อง ตักออกเลย อืม ย่านบ่อิ่มเอาเนื้อหมูมาเพิ่มพี่น้อง แซ่บคือเก่า ข้าวต้องเยอะ น้ำมาแล้ว กินกับนี่พี่น้อง ทำเหมือนพริกน้ำปลาแหละจ้ะ พอดีมีอันนี้ผักชีใบเลื่อยอยู่ก็ใส่ลงไป ผักแนวอื่นบ่มีจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยกินผักเนาะ อาหารมื้อนี้ ได้ซ้ำนี่พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลา เอาเนื้อหมูมาใส่เพิ่มจ้ะ ย่านบ่อิ่มจ้ะ ย่านบ่อิ่มเนาะ ให้มันเหลือดีกว่ามันบ่พอเนาะ โดยเฉพาะเกือบอิ่มนี่ โอ้ยเนาะ คาใจ ให้มันเหลือเข้าไว้เนาะ อืม ไอ้ซ้ำนี่ล่ะ ผักก็บ่มีพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปตลาดใหญ่อยู่จ้ะ ก็เลยบ่ไปเอาตลาดนัดจ้ะ มาค่ะเพื่อนๆ มากินกับปาริดาเด้อนี่ หมูสามชั้น กล้วยน้ำกันกล้วยน้ำกัน อืม แซ่บสุดๆ ปื๊ด อืม กินกระเทียมไป อืม เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บของทอดนี่เนาะ เอา ไปหาเห็ดมันอย่างนะพี่น้อง ขั้นว่าของทอดเนี่ยทอดเปล่าๆก็แซ่บ ยิ่งปรุงหลายยิ่ง เสียรสเสียชาติไปอีก กินไปเลยมันไปยากินเผื่อเด้อไปยาอ้วนเผื่อเด้อ กับข้าวแห้งๆเนาะ มันก็ต้องดื่มน้ำไหนดูดิ ไปดานี่กินกล้วยวันหนึ่งจากลูกวะเนี่ย นับว่าถ้วนเลยพี่น้อง <laughs> นับว่าถ้วน นี่แน่เดี๋ยวให้ปาริดากินข้าวกันเด้อปาริดาจึงจะกินกล้วย จะบอกกินกล้วยก่อนเขาไอ้ก่อนอิ่มเขาขอบคุณหลาย ๆ พี่น้องที่มาเยี่ยมชมน่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.